นี่ อาจารย์มองว่าน้องเขาเป็นยังไงผลการเรียนหรือว่าการตั้งใจหรือว่าโดยนิสัยนะฮะนี่โดย ความประพฤติและก็นิสัยของน้องชาเขาเป็นยังไงฮะ
ถ้าด้านการเรียนเป็นคนที่มี
ครับ
ที่สมองดี
อืม
เรียนดี เพียงแต่ว่าถ้าถามถึงผลการเรียนเนี่ยผลการเรียนอาจจะไม่ได้ว่าดีเลิศเพราะว่าเอ่อไม่ได้มีเวลาเรียนเต็มที่เท่าไหร่บางทีอาจจะต้องมีการไปทำงาน
อืม
ในตอนเย็นตอนกลางคืนระยะก่อนนะคะช่วงสักมมต้นมสามอย่างเงี้ยจะต้องไปทำงานตอนกลางคืนทีนี้ก็
อืม อืม อืม
ก็มันก็มีผลกระทบต่อการเรียน แต่ก็จัดว่าเป็นคนเรียนดี สอนอะไรเนี่ยจะไว
อืม
ค่ะ
แล้วเวลาเขามาขอคำปรึกษากับอาจารย์อะไรเงี้ยฮะอาจารย์เคยให้คำปรึกษาในเรื่องไหนบ้าง
ทั้งเรื่องการเรียนการเงินทั้งเรื่องการใช้ชีวิตของวัยรุ่นก็
ครับ
เหมือนกับปรึกษาเขาก็ปรึกษาทุกเรื่องอะค่ะเกือบเกือบทุกเรื่องเท่าที่
ฮะ ครับ
เขาเขาต้องการเขามีปัญหาเขาก็มาปรึกษา
ครับ
ค่ะ
ในฐานะที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์อีกคนหนึ่งอาจารย์คิดว่าช่วงนี้ตอนนี้เขาอายุสิบแปดแล้วใช่ไหมฮะแล้วก็กำลังจะต่อมหาวิทยาลัยตอนนี้อาจารย์
ค่ะ ค่ะ
ห่วงเขาไหมฮะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะอยากในฐานะที่เป็นลูกศิษย์เราเราก็อยากให้เขา เขาได้เรียนต่อพูดง่ายๆแต่ในเมื่อฐานะครอบครัวเขาเป็นอย่างนี้
ก็ ตอนนี้ใช่ไหมคะตอนนี้ตอนนี้ห่วงเรื่องที่จะสอบเข้าก่อน
ครับ ครับ
เพราะว่าชาเนี่ยเขาเขาก็กู้ยืมเรียนอยู่
ครับ
ถ้าสอบเข้าไปได้นะคะกองทุนกู้ยืมเรียนของรัฐบาลเนี่ยคาดว่าก็คงจะได้รับทุนการศึกษาต่อเนื่องแล้วก็มีค่าครองชีพถ้าคิดว่าถ้าถ้าเข้าไปได้นี่ก็น่าจะไปได้
ครับ
ทีนี้เรื่องการใช้ชีวิตในมหาวิทยาลัยเนี่ยก็ มันก็เป็นเรื่องในอนาคตซึ่งแต่ว่าจากการที่ ความประพฤติเขาที่ผ่านมาเชื่อว่าเขาเอาตัวรอดได้
ครับ
ค่ะ
ครับในเมื่อ เด็กเยาวชนอย่างชานะฮะซึ่งอาจจะไม่ได้มีว่าชาเพียงคนเดียว
ค่ะ
อาจจะมีหลายๆคนหลายๆโรงเรียนเหมือนกันตรงนี้เองนะครับอาจารย์คิดว่าสิ่งเหล่านี้คิดว่าสิ่งที่ชาทำอยู่นี่ โดยความรู้สึกของอาจารย์จริงอาจารย์คิดว่า มีสิ่งไหนที่อยากจะบอกนอกเหนือจาก ตัวชาแล้วถ้าอาจารย์มีโอกาสอาจารย์อยากจะบอกเด็กๆเยาวชน
บอกไปถึงคนอื่นใช่ไหมคะค่ะ
เอ่อคนอื่นอย่างนี้ยังไงครับ
ก็คือ คือเด็กๆทุกคนเนี่ยบางคนอาจจะเกิดมาไม่พร้อมไม่สมบูรณ์ คืออยากจะบอกเขาบอกว่าเกิดมาเป็นยังไงก็ช่างแต่ว่าการจะใช้ชีวิตเนี่ยมันเป็นของเราคิดให้ได้
อืม อืม
คิดให้ได้ว่าเรา จุดมุ่งหมายของเราเนี่ยเราต้องการเป็นอะไรแล้วก็ไปให้ถึง เออเด็กบางคนเนี่ยคิดไม่ได้
อืม
แล้วก็ล้มเลิกความคือไม่ไม่ฝันนะคะ
อืม
ไม่ฝันก็เขาน่าจะฝันให้ไกลแล้วก็ไปให้ถึง
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับของครับ
ค่ะ
เรียนในห้องเดียวกันกับกับกับชาใช่ไหม
ครับผม
เออพูดถึงเพื่อนคนนี้นิดหนึ่งครับเป็นเป็นยังไงครับ
เขา เขาก็เป็นคนที่นิสัยดีนะครับ รักเพื่อนแล้วก็ช่วยครูทำงานก็เป็นเด็กดีของครอบครัว อยู่โรงเรียนเขาก็ตั้งใจเรียนแล้วก็รับผิดชอบหน้าที่การงานของเขาครับ
อ๋อ
ครับผม
ครับ
ก็เป็นคนที่ขยันแล้วก็ตั้งใจเรียนครับถึง บ้านเขาจะ
เคยเคยไปบ้านเขาไหม
ก็เคยครับ
ครับเป็นยังไง
ครับ ก็ ดูก็อบอุ่นดีนะครับแต่ว่าอาจจะมีปัญหาทางครอบครัว
อ๋อ
บ้างผมก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่ว่าก็เป็นเพื่อนกันก็ชอบนิสัยเขาครับ
ครับเขาเคยให้เพื่อนช่วยเหลืออะไรเขาในเรื่องอะไรบ้าง
ก็อย่างเช่นแบบงานบางวันเขาไม่ได้มาโรงเรียนเขาก็จะให้เพื่อนบอกว่าเอ่อการบ้านอะทำอะไรมั่งแล้วก็สอนเขาค่ะ
ในชาเหรอคะในความรู้สึกของหนูก็คือชาเป็นเพื่อนที่ดีคนหนึ่งค่ะเวลามีเรื่องอะไรหรือการเรียนหนูไม่เข้าใจอย่างเงี้ยหนูก็จะถามเขาอะค่ะเพราะว่าเวลาเขาเรียนเขาจะตั้งใจเรียนแล้วก็จะ มีความรู้พอสมควรที่จะช่วยแบบ ให้อย่างเพื่อนอย่างหนูที่ไม่ค่อยเข้าใจในการเรียนอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็เขาน่าจะเป็นตัวอย่างแก่ เยาวชน ค่ะทุกคนเพราะว่า ชุมชนของบ้านเขาอ่ะถ้าแบบหนูก็ไปเห็นมาอย่างเงี้ยค่ะแบบเขาแบบหน้าบ้านเขาก็แบบมีแบบแต่สิ่งผิดกฎหมายแบบเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เขาไม่เอาเลยค่ะแบบเขาเป็นคนดีค่ะ
ในฐานะเราเป็น
เป็นเพื่อน
นี่ก็เป็นตะวันอีกดวงหนึ่งนะครับที่สามารถเป็นแบบอย่างที่ดีของเยาวชนในปัจจุบันที่น่าชื่นชมมากอีกดวงหนึ่งครับ แม้เขาจะมีชีวิตที่ยากลำบาก แต่ก็ไม่เคยท้อถอยพร้อมที่จะก้าวต่อไปตราบใดที่ตะวันยังไม่สิ้นแสงทองน้องชาคนนี้ก็ไม่ยอมสิ้นหวังในสิ่งที่ตัวเองฝันเหมือนกับคนอื่นๆทั่วๆไปนะครับครับสำหรับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับรายการ chaitawan เราต้องขอขอบคุณบริษัท Advanced Info Service จำกัดมหาชนนะครับหรือว่า เอ ไอ เอส ที่ร่วม chaitawan ดวงนี้กับเรานะครับในสัปดาห์นี้ ก็ติดตามชมย้อนหลังได้นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็มคอทโคราช ดอท คอม สัปดาห์หน้านะครับตะวันดวงไหนจะฉายแสงติดตามได้นะครับเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึงเวลา เก้านาฬิกาอาทิตย์หน้าครับอย่าลืมติดตามนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมนันทวัฒน์ อุ่มพิมายผู้ดำเนินรายการจากสถานีวิทยุอสมทจังหวัดนครราชสีมาต้องลาคุณผู้ฟังและก็ท่านผู้ชมไปทั้งเจ็ดจังหวัดในอีสานตอนล่าง ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ